จะเพื่อนก็
มากกว่าเพื่อน
มากกว่าเพื่อน
แต่จะบอกว่าเป็นแฟนมันก็
จะแฟนก็
ไม่เชิง
มันก็ ไม่ใช่มันก็ มากกว่าแฟนเพราะว่าเราเป็นพวกเรามันอยู่ด้วยกันจนห่วงใยกันทุกๆอย่างมันเกินแล้วใช่ครับตอนนี้มันมีอีกคำหนึ่ง
มันเกินคำนั้นไปแล้ว ครับคำว่าอะไร
คู่บุญ
น่าจะหมายถึงคนที่ เหมือนเกิดมาเพื่อกันและกันอ่ะมา support กันและกันทำให้แต่ละคนมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับกับคู่บุญคนนี้ตั้งแต่แบบทำงานด้วยกันมาผ่านเรื่องราวมากมาย
ประทับใจครับประทับใจในทุกๆครั้ง
อืม
ทุกๆงานเป็นคนที่เขาเรียกว่าพิเศษก็ว่าได้ที่ทำให้ครอบครัวนุกได้กลับมายิ้มแล้วก็ลืมตาอ้าปากได้
อืม อืม อืมอืมอืม อืมอืม
ก็อีกคนนึงก็เป็นปายเลยครับปายเป็นเสมือนจิ๊กซอว์ตัวสำคัญ
อืม
ของตัวนุก
แล้ว moment ต่างๆเนี่ยที่เรามีมาเราประทับใจ อะไรในตัวปายบ้างแบบเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยเอออยากรู้
อ๋อ ที่นุกประทับใจที่สุดเลยปายเขาเป็นคนที่ รักคนอื่น
อืม
ห่วงคนอื่น
อืม
ห่วงมากๆเลยนะบางครั้งห่วงคนอื่นมากกว่าห่วงตัวเองด้วยซ้ำ
อืม
เป็นคนที่ไม่คิดลบมีพลังบวกอยู่ตลอดเวลา
อืม
นุกอะย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีนุกเป็นคนที่ ชอบเก็บมาคิดแต่เราได้มารู้จักกับปายได้มาไปงานกับปายออกงานกับปายแล้วอยู่ด้วยกันปั๊บ เหมือนพลังบวกปายมัน ส่งมาถึงนุกอะไรเงี้ย
อืม
นุกก็ บางเรื่องนุกก็ปล่อยวางได้อะไรเงี้ยบางเรื่องก็ไม่คิดก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อ๋อเพราะว่าเขาเป็นคนแบบเหมือนให้คำแนะนำอะไรเงี้ย
ดีขึ้น ใช่ใช่ครับ
อืม